ถ้าใครที่เลี้ยงนะครับเลี้ยงลูกป้อนผมแนะนำให้แยกนะครับอย่าไปไว้น้ำกันเด้อพวกนี้มันทับกันไว้โพดนะสังเกตดู เห็นป่ะครับตัวเมียตัวหน่อยเด้นะ นั่นตัวผู้ตัวใหญ่ข้างบนนั่น สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจิบมาพามาดูนกเขาชวานะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับคนที่เลี้ยงนกเขาชวาลูกป้อนนะครับ อย่าให้มันอยู่น้ำกันนะครับเพราะว่านกเขาชวาลูกป้อนนะครับอายุแค่ประมาณเกือบสองเดือนหรือว่าสองเดือนขึ้นไปนะครับ มันผสมพันธุ์กันแล้วนะครับผมจะบอกให้เลยเพราะว่าที่ผมรู้คือของผมอ่ะยังไม่ได้แยกกรงเลยนะครับมันผสมแล้วนะครับมันผสมแล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่บ่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นอ่า คอกเดียวกันนะครับเป็นเป็นคอกเดียวกันซึ่งเป็นสิ่งที่บ่ดีเลยนะครับผมบ่แนะนำให้เอาไว้นำกันนะครับเพราะว่าของผมมันเนี่ยวันนี้ผมนั่งดูสังเกตดูเนี่ยตอนช่วง วันเนี่ยผมเปิดนะให้อาหาร มันขึ้นผสมพันธุ์กันเหมือนนกเขาใหญ่ทั่วไปเลยนะครับดังนั้นผมก็เลยเลยรู้เลยว่า นกเขาชวานี่เป็นอะไรที่ไวไฟกว่านกเขาใหญ่เยอะนะครับนกเขาใหญ่นี่ ต้องใช้เวลาถึงห้าถึงหกเดือนนะครับถึงจะเริ่ม ทำปฏิกิริยาแบบนี้นะครับแต่สำหรับนกเขาไฟเอยนกเขาชวานะครับ อายุแค่เพิ่งเข้าสองเดือนนะครับถ้าใครจำได้ว่าผมเพิ่งทำลูกป้อนวางบ่นานมานี่นะครับวางประมาณ เดือนที่แล้วนะครับเข้าสองเดือนเนาะ เนี่ย ตอนนี้ตัวผู้คึกมากครับคึกมากป้อนอาหารตัวเมียเหมือนนกเขาใหญ่ทุกอย่างนะครับแล้วก็ขึ้นทับนะครับโอ้ นี่แหละเขาว่าไก่แจ้เนาะนกเขาชวาไก่แจ้เขาว่าเป็นอย่างนี้เองนะครับ แล้วก็ออดเมื่อวันนะครับออดเมื่อวันแต่ตัวเมียเนี่ยยังไม่ทันพร้อมเท่าไหร่ดอกแต่ว่าตัวผู้เนี่ย ฮาวจริงๆเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับไอ้ที่ผมบอกกันแหละนี่กลางวันให้ดูกลางวันนะครับ นั่น เห็นบ่ ตัวข้างบนน่ะตัวผู้นะครับนี่ตัวผู้ นี่ ขนปีกยังเป็นขนปีกลายลูกนกอยู่เลยนะครับแต่ว่าฮาวจริงๆผมยอมรับเลย มันเชื่องนะครับเพราะว่ามันเป็นลูกป้อนเนาะเป็นลูกป้อนพวกนี้เป็นลูกป้อน เป็นอะไรที่แบบ ถ้าใครเลี้ยงนะครับอย่าอย่าไปไว้กรงเดียวกันนะครับมันทับกันเลยนะพวกนี้มันทับกันไวมากเลยนี่ผมไม่ทันได้แยกเพราะว่าผมไม่มีเวลานะครับผมไม่มีเวลารอวันหยุดงานผมจะอ่าว่าจะเอาไปบ้านนะครับเอาไปแยกไว้บ้านสักสักตัวหนึ่งเพราะว่าที่เอาตัวผู้เนี่ยเอาไว้ให้มันเราจะลองทำนก ต่อดูนะครับนกต่อดูเป็นลูกป้อนนกต่อดูว่าจะลองดูนะครับ แต่ว่าขึ้นทับแล้วแต่ผมว่าน่าจะบ่ทับบ่ติดดอกเพราะว่าด้วยอายุที่มันยังน้อยนะครับอายุที่ยังน้อยแล้วก็ บวกกับ ความสมบูรณ์พันธุ์ยังไม่ทันพร้อมนะครับบ่ทันพร้อมดอกแต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันห่าวมันคึกเองมันครับมันก็เลยปฏิกิริยามันก็เลยเป็นแบบนั้นนะครับ อันนี้ผมถ่ายมันมันก็เลยรู้สึกว่ากลัวๆหน่อยนึงนะครับแต่ที่จริงมัน มันเห็นมือนี่มันเข้ามาออดเลยนะนี่นี่มันเข้ามาออดมือผมเลยนะนี่ไอตัวผู้นี่นี่ตัวผู้ ขันเมิดวัน นั่นครับกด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 บางทีมันก็ออดบางทีมันก็ขันนะครับแต่ว่าขันมันบ่ทันขันดีแต่ว่าขันอยู่ทั้งวันนั่นแหละครับขันทีละคำสองคำ ขันทีละคำสองคำแล้วมันก็ตามภาษานกน้อยแต่ว่า ห่าวคักเห็นตัวเมียนี่ โอ้ยอายุยังน้อยๆแต่ว่าห่าวคักเพิ่นนี่ นั่นก็ก๊อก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 อยู่นะ เออนกเขาชวานี่เป็นผมก็เพิ่งรู้นะนี่ เพราะว่าทุกที่ผมเลี้ยงผมบ่ได้เอามาไว้สองตัวแบบนี้นะผมจะเลี้ยง แยกกันอะไรกันนี่ผมนะ บ่คิดว่ามันจี ไว้ปานนี้นกเขาชวานะครับผมก็เพิ่งจะรู้นี่แหละว่านกเขาชวามัน ว่าเอ่อเจริญพันธุ์ไวกว่านกเขาใหญ่เยอะนะครับ เสียงมันออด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 อยู่นะ นั่นเห็นไหมครับก๊อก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  ถ้าใครที่เลี้ยงนะครับเลี้ยงลูกป้อนผมแนะนำให้แยกนะครับอย่าไปไว้นำกันเด้อพวกนี้มันทับกันไว้โพดนะสังเกตดู เห็นป่ะครับตัวเมียตัวหน่อยเด้นะ นั่นตัวผู้ตัวใหญ่ข้างบนนั่น อาการเพิ่นนี่โอ้โหแน่นอนเลยนะครับผมนี่ยอมเลย คึกไว้จริงๆชาวบ้านนี่ แต่ว่าผมมีอีกรังหนึ่งอยู่ครับอีกอีกชุดหนึ่งอยู่ที่เอาไว้ไขว้สายกันนะครับก็มีของอาจารย์ที่เลี้ยงนำกันก็เป็นอันนั้นพวกนั้นเป็นชวาชวาอ่าชวาเสียงภาคใต้นะครับก็เป็นชวาสีโอวัลตินแล้วก็ชวาขาวนะครับก็ผมก็รอดูว่าทางผมใหญ่ขึ้นผมอาจจะเอาไปไขว้สายนะครับเอาอาจจะไปไขว้สาย เพราะพวกนั้นเป็นพวกเสียงใหญ่แต่ว่าสำเนียงคิดช้าๆนะครับ อันนี้เป็นชวาบ้านเราเสียงมันจี อ่า เสียงมันจีเร่งๆหน่อยดอกชวาบ้านเรานะครับนี่ ก๊อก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 เพิ่นวัน นี่ขนาดยังน้อยๆนะครับนี่ สุดๆเลยมันนี่ยอมรับเลยนะครับ สำหรับอาหารก็เป็นอาหารเหมือนนกเขาใหญ่นะครับที่ผมให้กินคึกไว้แท้ๆสี่วันผมจะให้มันอาบน้ำทีหนึ่งนะครับสี่ห้าวันล้างกรงที่นะครับ นี่นะครับกับผ้ามาดูชาวชวาห่าวครับชวาชวาซิ่งนะครับชวาซิ่งห่าวจริงๆนะครับ คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจผมนะครับต้นมะนาวอีหลีคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ